ดีคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแมปทรมานตัวเองกันนะครับ แต่ลดเสียงก่อนดู เพราะว่า ตาคุณอาจจะบอดไปข้างหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย ไหนลองค้อนมหาปลัยนี่ โอ้ เอา ไม่จะโหดเลย ต่อไป แท่งเสามรณะ บอกเลยผม เจ็ด ผมเล่นออบบี้เก่งมากดูเลย ฮะโอ้ฮะ โอ้ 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 ผมรู้ว่ายังไงแบบนี้ก็ ไม่ได้ยอดวิวน้อยแน่ แต่ผมก็จะเล่น เพราะว่าผมอยากเล่น ไป มาต่อที่ไอ้แท่งอันเดิม แต่เปลี่ยนสีเพื่อ โอ้ ส่วนตัวผมชอบค้อนมหาปลัยที่สุดละ เราจะมาเดิน โอ้ กำลังจะพูดเลยว่าเราจะมาเดิน กับระเบิดกัน โอ้ ยังทันเดินไปอีกก้าวเลย มา ค้อนมหาลัย ลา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  ตอนแรกที่ผมเล่นมันเป็นแฟลชนะ ทำไมมันไม่เป็นแฟลชวะคราวเนี้ย เกมแปลกๆนะเกม เอาเกิน1 นาทีไปแล้วเนี่ยว่ะ